สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉัน Sukkaay Thai Massage นะคะ ฉันเปิดร้านนวดอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ฉันนวดรักษานะคะ มีที่จับนะคะ เอามือจับบางทีก็โหนตัวเองแล้วก็เหยียบลูกค้าเบาๆนะคะ ไม่นวดหนักคือที่มาทำนวดนี่เพราะตัวเองอะทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ตัวเองก็หันไม่ได้เลยตรึงอยู่กับที่หันไม่ได้ นะคะ ก็เลย ตัดสินใจนะคะ มาเรียนนวด นะคะเรียนนวดรักษาไปยืดหลังอยู่3 เดือนนะคะ ก็ไม่หายนะไม่ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีก็นึกขึ้นได้ว่าดูซิว่าตอนนี้อะไรที่มันจะทำให้เรา ไปทำงานต่างประเทศได้อะไรเงี้ยแก่แล้วนะตอนนั้นนะอายุจะ50ละก็คิดนะคะทำงานบริษัทมาจะ50แล้วทำงานบริษัท ของญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้ก็มานึกถึงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีนะคะ ที่จะให้เราเนี่ย มีอาชีพไปจนวันตายนะเพื่อสามีก็บอกเอ้ยเธอไปเรียนสิทำดอกไม้นู่นนี่นั่นบอกเอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกเพราะตาฉันมองไม่ค่อยเห็นก็เลย บอกแกไปขออนุญาตไปเรียนนวดแกก็ไม่ให้ไปเรียนหรอกแฟนเป็นข้าราชการนะตอนนั้นเนาะ แกก็ไม่ให้ไปเรียนนวดทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยฉันอยากเรียนนวดอะไรเงี้ย นะคะ ก็ ดื้อไปเรียน นะเป็นกระดูกกดทับเส้นด้วยก็ไม่สนใจ พอไปนวดแล้วมันดีขึ้นนะคะ มันดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า นวดมันดีเนาะ ก็ตัดสินใจนะคะ เรียนจนจบนะคะ แล้วก็เรียนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำงาน เรียนทำงาน ก็เรียนทำงาน ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ก็จน มีเพื่อนเขาอยากมาต่างประเทศกัน ก็เลยมากับเขาแล้วก็ทำเรื่องกับ2 ปีก็จะได้มาต่างประเทศนะคะ ทำเรื่องกันเจ้านายทำเรื่องให้มาเช่าบ้านให้อะไรให้เจ้านายทำเรื่องมานะคะ ก็ฟรีทุกอย่างแต่ก็มาอยู่ก็ทำงานให้เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จนมาเจอสามีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่แหละแล้วก็มาประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มาประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็มีสามีคนแรกก็โอ้ย รวยมากนะคะ แต่เราไม่ได้เอาของเขาเนาะก็เราก็ทำงานนะคะ ทำงานแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยก็ทำงานมาอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะคะอยากจะบอกว่าชีวิตคือการต่อสู้นะคะ ศัตรูไม่มีหรอกค่ะเรานี่แหละเป็นศัตรูของตัวเราเองนะคะ และเรานี่แหละเป็นคนที่จะต้อง ทำจิตใจของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ไม่คิดไม่เครียดนะคะเห็นไหมในฉันมีพุทธเจ้าตลอดเวลาเห็นไหมในขนาด ผ้าคลุมเตียงยังเป็นพระพุทธเจ้าเลยเห็นไหมคะก็คือ รักในความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะทำตัวให้เหมือนพระพุทธเจ้านะคะไม่อยากได้ไม่อยากดีไม่อยากอะไรก็มีหน้าที่อะไรก็ทำไปตามภาษาของเรานั่นแหละสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะไปตามเรื่องตามราวนะคะเห็นไหม ห้องก็ยังมีแต่รูปของ พระทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย รูปของพระ รูปของรัชกาลที่ 5 เห็นไหมคะ รูปของหลวงพ่อเงินนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะอันนี้ก็หลวงปู่ น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ <laughs> อันนี้ก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้ก็องค์ต่างๆนะคะจะอยู่ในนี้หมดเลยรวมๆหลายๆพระองค์นะคะ นี่เป็นรูปผงนะคะ <laughs> นะคะ ก็อยากจะบอกว่าทำดีได้ดีนะคะทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ อย่าคิดมาก อย่าเครียดนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลานะคะ ฉันสุพรรษาเนียมแตงนางละเปิดร้านสุขกายนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ